นานาเวทำงานหาเงินเก่งมาก จับมือกันมาอย่างเหนียวแน่นและความรักนั้นหวานชื่นมากๆสำหรับนานาไรบีนากับเวไทเทเนียม ต้องบอกว่าคู่นี้คบหาดูใจและใช้ชีวิตกันมานานหลายปีมากแล้วค่ะ มีลูกสาวและลูกชายฝาแฝดที่หล่อมากๆเลย หน้าตาดี คือน้องบีน่าและน้องบรุกลิน ครอบครัวนี้มีผลงานให้ติดตามกันตลอดเลย และเป็นครอบครัวที่ขยันหาเงินมากๆ ถ้าหากพูดถึงการทำธุรกิจของพวกเขาก็มีหลายอย่างค่ะ แต่วันนี้จะพามาดูธุรกิจที่โดดเด่นสำหรับร้าน Never Say Cutz เป็นร้านตัดผมที่ทั้งคู่ทำมาอย่างยาวนาน แต่ละสาขานั้นคนก็เข้าเยอะมาก จนในวันนี้ได้มีการเปิดตัวสาขาใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งเป็นสาขาที่ 26 กว่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจ และเดินทางมาถึง 26 สาขา ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เป็นร้านตัดผมที่ฮิตและถูกใจผู้คนมากมาย อาชีพที่สุจริตยิ่งทำก็ยิ่งรวย เอาเป็นว่าอย่างไรก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่กับการเปิดสาขาใหม่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ คู่รักที่มั่นคง วันที่เปิดสาขาแรก พ่อเปิดร้านใหม่แล้วสาขาที่ 26 เปิดสาขาใหม่ แม่มาเอง